เขี่ยดองออก ให้มัน
มันละหลาย
มีกลิ่นมันๆจักหน่อยพี่น้องขาวๆเสียบ ผมก็บ่เคยใส่เทียดอกพี่น้อง นี่ดีดอึ๊บระวังมือก็แล้วกันครับ
นี่ไปเจ็บด้วยเนี่ย
อึ๊บ อืมเวลาจับจับส่วนพุ่นเด้อพี่น้อง <laughs> อย่าไปจับข้างในได้อล่ะ <laughs> เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มครับผม กับตีครับผม ก้อนตีหนูกับตีมือไปแล้วครับว่างแรงนั่น <laughs>
เล็บฉีก
เรียบร้อยครับผมหนึ่งแต้ม
แล้วก็เคยเห็นยามหนูยามเมื่อคืน
มีเฮียเปลี่ยนมาเลย โว้ย
เต็มแรกพี่น้อง
<laughs> สิง โอ้ย ถึงหนูสิงพอนะ โอ้ยบงครับบง หนูสิงครับตาย ไม่จากได้หนูสิง สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ กลับมาพอกันช่วงแรงๆครับผม พามา ห่างบ่วงครับ เซียนไหมครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เซียนไหมเสียว เอากลับมาตีครับผมเอาไอ้ห่างบ่วงไม้ไผ่ครับพี่น้อง กับเหล็กครับ เพราะว่าผมเอาบ่วงไม้ไผ่มา เพิ่นเห็นไว้จะโดนแล้วครับทางหนูเดี๋ยวเขาไปเบิ้งครับพี่น้อง อืม เดี๋ยวไปเบิ้งอีกหมายหนึ่งครับพี่น้อง ข้างนอกพูด เนี่ยครับพี่น้องมาพอหมายหนึ่งอยู่พี่ครับอยู่ ในไหหน้าพี่ครับ เดี๋ยวจัดหนาหูบ้างครับพี่น้องจากหลัง <laughs> เอาหนาหูนี่แหละครับ แล้วก็ใส่หุ้นหลังหนึ่งครับ เดี๋ยวจะยางน้ำห้อยมันไปกะ ห้อยมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนอยู่พี่น้องห้อยห้อยยางห้อยเหรียญอยู่ครับ นะครับมีห้อยมันเที่ยวอยู่ ห้อยใหม่ๆอยู่ครับ เบิ้งสภาพดินเนาะพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยว สิใส่ไปเรื่อยๆแหละครับใส่อาจจะใส่ไปหอดปูนครับแถวแถวทิวปลาปุ่น หมองใดมีห้อยหมองใดเป็นจะใส่เดี๋ยวก็จะใส่ไปพี่น้อง เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันตอนยามพื้นเก่าแหละพี่น้อง โอเคครับผม จังไดก็ฝากพี่น้องเนาะครับเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้บรรจง Family ครับผม เดี๋ยวมื้อเสาร์เรามาลุ้นกันครับเดี๋ยวมื้อนี้สิพยายามใส่ให้มันได้หลายๆนะครับเนาะ แล้วก็มาลุ้นกันมื้อเสาร์ครับผมโอเคครับผมพอกันมื้อเสาร์นะครับเนาะ ขออนุญาตใส่ข้าวครับ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับโอ้ยตอนแรกว่าสิบ่มายามนี่ครับ เช่นหมายว่ายามใส่กลับต้องมายามพะนะพี่น้องมาเบิ่งผลงานเพิ่นตัวครับ เออนี่แหละถึงแล้ว นี่ครับ ตัวแรกมาแล้วครับผม อุ้ยใส่งามๆเลยครับพี่น้อง
ยามบ่วงน้ำเมื่อคืน
ครับตีครับผม ใส่เฮียอย่างผมบ่ครับพี่น้องเฮียปูครับผม
เอา
ใส่เฮียปูนะครับ โอ้หอยทางเด่นแปลนบินเลย
เบิ่งเบิ่งนี่น่ะเปลี่ยนได้เติด
อืม เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มครับผม กับตีครับผม ก้อนตีหนูกับตีมือไปแล้วครับว่างแรกนั่น <laughs>
เล็บฉีก
เรียบร้อยครับผมหนึ่งแต้ม
แล้วก็เคยเห็นยามหนูยามเมื่อคืน ไม่เจอแล้วบ่
มีเฮียเปลี่ยนมาเลยโอ้เฮียเก่ามาหน่อยเนาะ
อืม
นี่ครับเฮีย ใส่เฮียปูนะนี่แหละครับ นี่แหละครับจำไว้เลยเฮียเด็ดครับพี่น้อง ถ้าว่าตอนใส่กับโอ้โหเด้อ อันตรายขึ้นกันครับระวังจักหน่อย
มันกินลูกปูเฉยเหรอ
นี่พี่น้องเห็นไหมครับ ต้องระวังจักหน่อยครับ นี่ เรียบร้อย
ต่อ
ไปต่อครับผม พูดอยู่ ยังอีกจักหน่อยครับผม ลุ้นกันต่อครับผม แค่อะไรอย่างนี้นะครับ ใส่บ่วงไว้พร้อมใส่ กับตีไว้พร้อมครับ เฉียดโม่หลายหลายพี่น้อง เต็มเต็มเลยครับ นี่ครับ
มันไปหา
บ่ได้มาเอาเฉียดโม่ครับมื่อนี้ <laughs> ปล่อยไปก่อน
มันไปเอาบ่มี มันเต็ม
มันแค่ยังไงครับพี่น้อง ห้อยเหรียญห้อยเหรียญโอ้ยเปลี่ยนครับพี่น้อง ครับเป็นยังเหยียบเลย
พอแล้วมันแรงทั้งคนนะ
อ๋อแฟนวิลินเลยเนาะของเพิ่งเนาะ
กลับไปด้านหลังนะ
แต่มันยิ่งดีได้หลายได้เนี่ย
เพื่อนหนูใหญ่แล่นมา หนูใหญ่มักแล่นจังซี่แหละ
ถ้าบ่วงดัก
เดี๋ยว ถ่ายเบิ่งวิธีการใส่กับครับพี่น้อง เหี้ยปูครับ เหี้ยปูหน้าบ้านเฮานี่แหละครับ
รับดัก
เอาเหี้ยเหม็นๆจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยสดก็ได้
เหี้ยสดก็ได้เหี้ยตายก็ได้ครับ เขี่ยดองออก ให้มัน
มันละหลาย
มีกลิ่นมันๆจักหน่อยพี่น้องขาวๆ เสียบ ผมก็บ่เคยใส่เทียดอกพี่น้อง นี่ดีดอึ๊บระวังมือก็แล้วกันครับ
นี่ไปเจ็บด้วยเนี่ย
อึ๊บ อืมเวลาจับจับส่วนพุ่นเด้อพี่น้อง <laughs> อย่าไปจับข้างในเด้อล่ะ <laughs> นั่นเห็นบ่ล่ะ
ถือมือเจ้าของเจ็บด้วยเนี่ย
พยายามจับข้างนอกครับเพราะว่ามันดีดตอนใดก็ได้ อืม เออคือ มันหันมันหนีดก่อน อันตรายจะพยายามจับทางนอกของสีแล้วครับจะไปจับในวงมันเด้อ
แต่ในวงนิ้วขาดเนี่ย
<laughs> อันตราย อันนี้ก็เสียเขาก็มัดไว้ครับว่ามันถือ มันก็จะบ่บ่รอดหรอกครับขั้นถือก็คือหนีบหัวแล้วเรียบร้อย มัดไว้เพื่อไว้ครับ
มัดกันหมา
แม่น โอเคครับผม เดี๋ยวไปรุ่นบ่วงผมทั้งพูนครับ หน่อยหนึ่ง สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับ ไปไปรุ่นบ่วงผมกันอีกครับ โอ้ยหนาวพี่น้อง อากาศยามเช้า ไม่ทุ่งหน้า รุ่นกลับเช่นใหม่ก่อน คืนเนี่ยแป๊บเดียวพี่น้อง หนูบ่อครับมันลมแห้งสด เบิ่งยามเช้ามันถือบ่ โอ้ย
เต็มแรกพี่น้อง
<laughs> สิง โอ้ยเนาะ ถึงหนูซิงพอนะ บ่ดี คุณเอาครับหูมันครับ หวยผมง่ายเลยครับพี่น้อง
อ้าวมันคือบ่ออกมากินเนี่ยวะ
ล้มผลวะ เออ โอ้เปลี่ยนบุรีเลยครับ
มันคือเสียงคนย่างสุด
อืม มีบ่ทางนั้น อืมหึ ห่วย อ้าวไม่พันตัวเหรอพี่ไอ้ ฮะ ยังอ่ะ <laughs> โอ้ยบังครับบัง หนูสิงครับตาย มาจากได้หนูสิง
อืมเป็น หลังประมาณเป็นหนึ่ง
ได้ละ
ฝุ่นหลัง แล้วมันเหยียบลง
ไม่ครับ นี่ครับ มันบ่ถือหรอกครับแต่มันเหยียบมันเหยียบบ่วงครับ นะครับเห็นป่ะครับ แสดงว่ามันเรียนอยู่แต่ว่ามันปกเขาบ่วง เดี๋ยวห่างไหมพี่น้อง <coughs> นี่ครับเห็นป่ะครับ เหยียบบ่วงลงไปเลย ก็บ่ถือครับผมโอ้ พลาดได้ยังไง โอ้อันนี้ก็ตำอยู่ครับนี่ ว่าด่ะ ไม่ตำบ่วงอยู่ครับ เห็นป่ะครับดีอยู่ท้องฟ้าพี่ ไม่พานอยู่แต่บ่ถือ อันนี้บ่พาน อันนี้ก็ตำบ่วงโอ้ยบ่ถือพี่น้อง ไม่ตำบ่วงอยู่ครับ โอเคครับพี่น้อง ยามเหลียวเหลียวบ่ถือครับมือนี่ หนูบ่ออกครับมันล้มผด เส้นไหมเพิ่นจะไปกู้เขาให้นั่นครับ เดี๋ยวเรากลับก่อนครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ถือว่า บ่ ประสบความสำเร็จปานใดนะพี่น้องเนาะ ถึงตัวหนูซิ่งหน่อยครับสองตัวแล้วครับมันขึ้นได้ตัวหนึ่งครับ ล้มแห้งปวดพี่น้องหนูบ่ออกครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม สวัสดีครับ